สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็อตจิเธอเที่ยวไทยนะคะ
กอล์ฟค่ะเคยเที่ยวไทยค่ะ
ค่ะเคยดูมาบ้างแล้วก็เคยเล็งไว้แต่ว่าผิด
<chuckles> เวลาเล่นตามในทีวีมันไม่รู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่า
อืม อืม
มันน่าจะได้แต่ว่าเออมันยากเหมือนกันขนาดเล่นบ่อลที่ก็ยังแบบยาก
ใช อืมก็จะมีพวกเกมจับผิดอะเกมจับผิดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นอยู่แต่ว่าก็มักจะมองหาไม่เจอเหมือนกันเอ๊ะทำไมมันดูไม่มีทักษะในการเล่นเกมอะไรเลยสักอย่าง
เออ ความจำไม่ค่อยดีอะค่ะอายุมากแล้วค่ะ
โอ้ อืม
ส่วนใหญ่ใช้ไม่เยอะค่ะไม่ใช่ว่าเก่งนะคะหมดความพยายามค่ะเพราะคิดว่าตัวเองน่าจะไม่รอด
แล้วก็ในปากเพื่อนมีเหรียญน้อยด้วยค่ะก็เลยเอามาใช้ได้น้อย
หึ เพื่อนชื่อว่า
เจนนี่เจนนี่
อ๋อ อ๋อโอเค
โอ้ยตายถามเรื่องกีฬาอีกแล้วพอๆกับการเล่นเกมเลยคิดว่ากระเทยเนี่ยเขาจะเล่นกีฬาอะไรบ้างคะที่เกี่ยวกับความแม่นยำ
เล่นเปตองค่ะ
อ่าเปตอง
เพราะว่าต้องทอยไปให้ใกล้
อ่าอ่า
ตัวหมุดที่สุดค่ะ
อ่าโบลิ่งอ่ะมีความโบลิ่งได้โบลิ่งได้อะไรได้เคย
เออโบลิ่งใช่โบลิ่งแต่เราก็จะล้างท่อบ่อยๆนะคะเอาจริงๆแล้ว
ใช่ล้างท่อไม่เท่าไหร่บางครั้งล้างตู้เย็นด้วย มันสกปรกแล้วทิ้งของไว้นาน คือคำถามอะมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่แบบถามเรื่องเนื้อหาที่เราจะแบบมันจะขึ้นเหมือนเป็น
อ่า
choice มาเราจะสามารถเลือกได้เลยอะไรเงี้ยเออกับอีกอย่างหนึ่งแบบเหมือนเป็นภาพที่ถูกปกปิดไว้เราต้องกะหรือว่าคาดคะเนไอ้ภาพพวกกะยาก
ถ้า ใช่กะยาก
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นแบบ choice อย่างเงี้ย
อืม
อันถ้าไม่รู้เลยอะ
อืม
เราก็จะอันที่รู้ก็จะตัดออกก่อนค่อยๆทยอยตายแล้วความรู้เหมือนสมัยเรียนมาที่เราใช้ตัด
เอออืมอืม
choice กขคอะไร
โหถูกใช่อืม
เราก็เลือกอันที่น่าจะใกล้เคียงที่สุด
อืม
ให้ตารางออกมาดูสวยงามค่ะ
<laughs> เป็นรูปเครื่องบินบ้างอะไรบ้าง
ให้แบบ composition มันดูสวยอะค่ะคิดว่าอาจารย์อาจจะให้คะแนนความคิดสร้างสรรค์ด้วยนิดหน่อย
อืม แต่อันนี้จะทิ้งดิ่งจะแบบดิ่งตรงลงมาเลยเช่นคอควายหมดเลยงองูหมดเลยอะไรอย่างงี้มันก็น่าจะมีถูกบ้างแต่ว่าพอดีอาจารย์รู้ก็เลยใช้เป็นกอไก่หมดเลยอ่ะไม่ได้คะแนนเดียว
ฝากผลงานของเราสองคนด้วยนะคะ รายการเทยเที่ยวไทยนะคะ เข้าสู่ปีที่
ค่ะ
8 แล้ว ยังสนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมไปติดตามดูได้นะคะ หรือดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ของ GMMTV ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรายังมีรายการออนไลน์ด้วยของทั้งสองคนเลย มี
มูจงปัง
มูจงปังค่ะสายมูนะคะ ส่วนดิฉันเสน่ห์ห้องเครื่องรายการทำอาหารค่ะเผื่อใครสนใจอยากดู
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากเทปนี้ด้วยนะคะหลายคนอยากจะมารายการนี้นะคะไปดูทริคก็ได้ว่าเราเล่นอย่างไรนะคะให้ได้เงินหรือว่าเล่นอย่างไรที่จะไม่ได้เงินนะคะมีทั้งข้อดีข้อเสียไปศึกษากันก็ได้นะคะดูย้อนหลังด้วยฝากด้วยนะคะเทปของเราค่ะ